สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์บ้านเกิดเมืองนอนนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสิริอัญญาแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้หัวข้อเอาไว้น่าสนใจครับหัวข้อคือฐานรากของสถาบันพระมหากษัตริย์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับบ้านเรือนเนี่ยย่อมมีฐานรากและฐานรากที่มั่นคงย่อมทำให้บ้านเรือนนั้นมั่นคง บ้านเมืองก็เหมือนกัน บ้านเมืองต้องมีฐานรากถ้าเกิดฐานรากมั่นคงบ้านเมืองก็มั่นคงนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เช่นเดียวกันครับต้องมีฐานรากเหมือนกันและถ้าเกิดฐานรากมั่นคงเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะมั่นคงสถาพรเป็นนิรันดร์ คุณผู้ฟังที่รักครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับมั่นคงสถาพรมาอย่างยาวนานเพราะว่ามีฐานรากที่มั่นคงครบถ้วนสมบูรณ์มาอย่างยาวนานและมีการพัฒนาปรับปรุงเสริมแต่งให้สอดคล้องกับ สถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ ประเทศทั้งหลายเนี่ยก็ล้วนแต่เคยมีสถาบันพระมหากษัตริย์มาแล้วทั้งนั้นแหละครับ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปหลายประเทศก็สูญเสียสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเหตุผลต่างๆกันไปตามสภาพแล้วก็พื้นหลังทางประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆเป็นผลให้ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เหลืออยู่เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ประเทศเท่านั้นเองนะครับ การที่สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศทั้งหลายได้สูญสิ้นสลายไปนั้น นอกจากจะเป็นไปตามกฎแห่งพระไตรลักษณ์ที่สรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วเนี่ยนะครับ กฎแห่งพระไตรลักษณ์ยังต้องอาศัยกฎแห่งความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการด้วย ย่อมหมายความว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศใดที่ ปรับตัวให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นอุปสรรคต่อพัฒนาการแล้วในที่สุดกลไกอันเป็นจักรแห่งความเปลี่ยนแปลงก็จะหมุนทับไว้ข้างหลังในประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าประเทศที่ยังคงมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่จนถึงบัดนี้ จะมีขีดความสามารถในการปรับตัวให้สอดคล้องกับพัฒนาการของสังคมมนุษย์และประเทศนั้นๆได้เป็นอย่างดี แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าขีดความสามารถในการปรับตัวนั้นจะดำรงคงอยู่ตลอดไปนะครับการจะเป็นประการใดย่อมขึ้นอยู่กับความเป็นจริงของประเทศนั้นๆด้วย ประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ย ประเทศกัมพูชาได้ทำการฟื้นฟูสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาใหม่ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับหลังจากที่สถาบันพระมหากษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยถูกโค่นล้มลงในช่วงปลายสงครามเย็นด้วยน้ำมือของนายพลลอนนอนคนขายชาติของกัมพูชา คนขายชาติที่ประพฤติตนอยู่ใต้อานัตของนักล่าอาณานิคม ก่อนหน้านั้นเนี่ยปากก็พล่ามแต่คำว่าจงรักภักดีนี่แหละครับเทิดทูนสถาบันแล้วในที่สุดก็กลายเป็นผู้ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ของกัมพูชา หลังจากกองทัพผสมของกองกำลังปฏิวัติกัมพูชาซึ่งนำโดยเฮงสำรินและได้รับการสนับสนุนโดยเวียดนามได้เข้ายึดกัมพูชาและมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมาจนถึงรัฐบาลของนายฮุนเซนเนี่ยนะครับ ฮุนเซนนี่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ เป็นฝ่ายสังคมนิยม เป็นฝ่ายต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่นายฮุนเซนกลับฟื้นฟูสถาบันพระมหากษัตริย์ของกัมพูชาขึ้นมาตามความปรารถนาของปวงชนชาวกัมพูชาเขา มีการปรับระบบการปกครองของกัมพูชาให้เป็นราชอาณาจักรและเป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากนั้นก็ได้ฟื้นฟูราชประเพณีปราสาทราชมณเฑียรต่างๆแล้วก็วางฐานรากของระบอบกษัตริย์ของกัมพูชาขึ้นมาใหม่จนมีความมั่นคงสถาพรมากขึ้นโดยลำดับอย่างที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ฐานรากสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับจะมีอยู่สามฐานราก นั่นคือนอกจากสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นประมุขทรงทศพิธราชธรรมทรงเป็นศูนย์รวมใจของอาณาราษฎรทรงเป็นจอมทัพและทรงเป็นผู้แทนใช้อำนาจอธิปไตยของปวงชนแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีฐานอีกสามฐานรากที่คอยค้ำจุนหรือว่าเป็นรากฐานให้แก่สถาบันพระมหากษัตริย์ เริ่มที่ฐานันดรศักดิ์ ได้แก่พระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นเครือข่ายสายราชตระกูลที่จะสืบสันตติวงศ์ตามบทกฎหมายที่กำหนดเอาไว้หรือที่เรียกกันว่ากฎมนเทียนบานซึ่งมีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงตั้งแต่สมเด็จพระบรมราชินี สมเด็จพระราชทายาทสมเด็จเจ้าฟ้าเป็นลำดับลงมาจนถึงชั้นหม่อมเจ้าตลอดจนพระราชอำนาจที่จะทรงสถาปนาฐานันดรศักดิ์ตามที่ทรงเห็นสมควรโดยนัยยะแห่งกฎมนเทียนบาน ฐานันดรศักดิ์ จะเป็นหลักประกันความมั่นคงในการสืบสันตติวงศ์ของเชื้อ วงพงศาของสมเด็จพระมหากษัตริย์ให้จีรังยั่งยืนในอนาคตไม่มีที่สิ้นสุด และอีกศักดิ์หนึ่งก็คือสมณศักดิ์นะครับคือศักดิ์ที่พระมหากษัตริย์พระราชทานแก่พระสงฆ์ที่ทรงธรรมทรงวินัย เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของมหาชนทั้งฝ่ายอรัญญวาสี ฝ่ายคามวาสีและก็พระสงฆ์ต่างประเทศตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะลงมาจนถึงเจ้าคณะต่างๆกระทั่งถึงพระอธิการซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาหล่อหลอมแวดล้อมจิตใจประชาชนให้มีความจงรักภักดีมั่นคงซื่อสัตย์ต่อพระมหากษัตริย์และประเทศชาติ และก็สุดท้ายคือบรรดาศักดิ์นะครับ บรรดาศักดิ์ได้แก่ศักดิ์ที่พระมหากษัตริย์พระราชทานแก่ขุนนางข้าราชการและราษฎรผู้มีความชอบต่อแผ่นดิน เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ในความจงรักภักดีในสติปัญญาความสามารถและในธรรมะประจำตัวอันสมควรแก่ที่จะได้รับพระราชทาน ตั้งแต่สมเด็จเจ้าพระยา เจ้าพระยาพระหลวงขุนหมื่นลงมาถึงจางวางซึ่งจะเป็นเครือข่ายในการปฏิบัติสนองพระราชประสงค์และพระราชกิจทั้งหลายให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชน คุณผู้ฟังที่รักครับ ฐานรากทั้งสามนี้นะครับ ถ้าบริบูรณ์มั่นคงดำรงสถาพรตราบใด สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะมั่นคงดำรงสถาพรไปตราบนั้นแหละครับ สำหรับประเทศไทยเรา แต่ก่อนก็มีสามฐานรากนี้อย่างมั่นคงแข็งแรงมาหลายร้อยปีนะครับจนกระทั่งถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรให้ยกเลิกบรรดาศักดิ์เป็นอันสิ้นสุดหรือรื้อฐานรากอันมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์มาจนถึงทุกวันนี้ บ้านเมืองเราก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับคือเต็มไปด้วยคนทุจริตช่อฉนโกงชาติช่อราษฎร์บังหลวงขายตัวขายชาติไม่ได้ตั้งตัวอยู่ในคุณธรรมอันสมควรแก่ราชวัตรของข้าราชการในพระมหากษัตริย์เลย ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่บ้านเมืองของเราเนี่ย จะได้สร้าง หรือฟื้นฟูฐานรากสำคัญขึ้นมาคือบรรดาศักดิ์ฟื้นขึ้นมาใหม่เพื่อความมั่นคงดำรงสถาพรของสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป